ใหม่ DutchMillSoGhurt
เช็ด ใหม่จัด
โซไหม
โซเกิร์ต ครั้งแรกที่ประโยชน์ของโยเกิร์ตมาผสมความซ่าจากโซดา ใหม่ DutchMillSoGhurt ซ่าแรกที่มีประโยชน์ มี mix fruit กับสตรอเบอรี่ เริ่ม มามามาใหม่ DutchMillSoGhurt สสดชื่นยิ่งดื่มเย็นเย็น
ยังเย็นไม่พอ โอ้ยเย็นเย็นเย็นพอแล้ว
อย่าไปเขย่ามัน โซดามันซ่า อย่าเขย่าก่อนเปิด
โซไหม
โซเกิร์ตดิ ครั้งแรกที่ประโยชน์ของโยเกิร์ตมาผสมความซ่าจากโซดา ใหม่ DutchMillSoGhurt ซ่าแรกที่มีประโยชน์
มีมี mix fruit และสตรอเบอรี่เริ่ม
ใหม่ DutchMillSoGhurt
โยเกิร์ตเหรอโยเกิร์ต ต้องช้อนนี้นี่หว่า
นี่มันโยเกิร์ตซ่า
โซไหม
ไม่ได้กินแบบนั้น ต้องดื่มแบบนี้ โซเกิร์ต ครั้งแรกที่ประโยชน์ของโยเกิร์ตมาผสมความซ่าจากโซดา ใหม่ DutchMillSoGhurt ซ่าแรกที่มีประโยชน์
มีรสสตรอเบอรี่ด้วย เริ่ม